สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ MrCast นะครับตอนนี้เราอยู่ในเกม Elden Ring นะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำภารกิจของเจ้าตัวละคร Yura นักล่านิ้วโลหิตนะครับซึ่งภารกิจนี้เนี่ยจะทำให้เราได้เจ้าดาบนี้มาครับเขี้ยวยาวนะครับหรือว่านากาคิบะนะครับ มีดสั้นเรดูเวียนะครับแล้วก็ง้าวสองปลายเอลิโอนอร่านะครับอันนี้เนี่ยต้องบอกว่าความสามารถของอาวุธไม่ธรรมดาเนาะเขี้ยวยาวเนี่ยผมเคยทำคลิปแล้วก็รีวิวไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับดาบเล่มนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูเรดูเวียกันบ้างนะครับก็คือมีดสั้นเล่มนี้นะครับอ่าอันนี้เนี่ยเรดูเวียนะครับจะมีความสามารถพิเศษก็คือคมดาบโลหิตแห่งเรดูเวียเนาะอันนี้เป็นตระกูลมีดสั้น นะครับใช้ฟันหรือแทงนะครับ อ่าใช้การโจมตีกายภาพนะครับใช้ความแข็งแกร่งห้าความชำนาญสิบสามพิศวงสิบสามนะครับอันนี้ใช้ค่าพิศวงด้วยนะ อ่าแล้วก็สะสมสถานะเลือดออกห้าสิบสองนะครับเยอะมากๆสำหรับมีดนี้นะครับความสามารถของมีดก็คือนี่ครับนี่เป็นคมมีดโลหิตนะครับ พุ่งเข้าไปหาศัตรูนะครับระยะทางค่อนข้างโอเคเลยนะฮะแล้วก็ใช้อ่าเขาเรียกว่ามานาไม่เยอะมากด้วย สำหรับเจ้าเรดูเวียเนาะ อันต่อไปคืออันนี้ครับง้าวสองปลาย เอลิโอนอร่านะครับ อ่ะอันนี้เนี่ยจะเป็น ง้าวสองปลายนะครับเป็นลักษณะนี้นี่เห็นไหม อ่าเป็นดาบสองปลายนะครับใช้ความแข็งแกร่งสิบสองความชำนาญยี่สิบเอ็ดแล้วก็พิศวงสิบเก้านะครับค่อนข้างใช้ status ที่ค่อนข้างสูงในระดับหนึ่งเนาะอ่าแล้วก็ที่สำคัญคือสะสมสถานะเลือดออกห้าสิบหกเลยนะเป็นอาวุธสองอันนะครับที่เราได้มาแล้วมีค่าสะสมสถานะเลือดออกที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะสำหรับอาวุธสองชิ้นนี้เนาะส่วน skill ของง้าวสองปลายเอลิโอนอร่านะครับบอกเลยว่าเท่โคตรผมบอกเลยว่าอาวุธนี้ควรมีเก็บไว้นะครับนั่นก็คือนี่ครับมันจะพุ่งตัวเข้าไปแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็ ย้อนตัวกลับมานะฮะแบบนี้นะครับมันจะควงง้าวสองปลายนะครับแล้ว รูปแบบสุดท้ายเนี่ยมันจะฟันตวัดตัวกลับมานะครับอ่ะให้ดูศัตรู นี่แบบนี้นะครับอ่าหมุนตัวเข้าไปแล้วก็ตวัดกลับมาแบบนี้นะครับทำให้เราหลบหลีกการโจมตีของศัตรูได้ในระดับหนึ่งด้วยนะ นี่ ป๊าบเป็นไง เออ เออโดนแทงสวนไม่ดิ นี่ครับเป็นไงครับอ่าต้องบอกว่าโคตรเท่บอกเลย ถ้าโจมตีก็ไม่ธรรมดานี่โอ้เวียงเวียงเวียง นี่ครับหมุนตัวด้วยนะครับสำหรับง้าวสองปลายเนาะเอาเป็นว่าเราจะสามารถได้รับอาวุธทั้งสองชิ้นนี้มายังไงนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องทำภารกิจของ Yura ก็ได้นะครับแค่ไปในตำแหน่งที่ตัวละครที่ drop อาวุธประเภทนี้อยู่นะครับก็น่าจะสามารถได้มาแล้วแต่ง้าวสองปลายผมไม่แน่ใจนะ เออ แต่มีดเรดูเวียเนี่ยได้แน่ๆนะครับแต่สำหรับง้าวสองปลายนี้ผมไม่ชัวร์นะครับผมถ้าเกิดเพเซก็ทำภารกิจของ Yura นักล่านิ้วโลหิตเถอะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าภารกิจมันทำกันยังไงนะสำหรับเพื่อนๆที่จะมาทำ quest ของ Yura นักล่านิ้วโลหิตนะครับอันนี้เนี่ยอาจจะได้เจ้าดาบเล่มนี้ช้าหน่อยนะครับก็คือดาบเขี้ยวยาวหรือว่านากาคิบะนี่เอง นะครับมันจะได้ช้านิดหนึ่งเนาะมันจะได้ปลาย quest เลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากเดิน quest line หรือว่าเดินเนื้อเรื่องเนี่ยก็มาตรงนี้ได้เลยนะครับจุดแรกคือตรงนี้ครับนี่ อ่า บริเวณตรงนี้นะครับ ให้เราวิ่งมาจากโบสถ์เอเลก็ได้ หรือว่าจุดเริ่มต้นการชี้นำนะครับ วิ่งลงมาตามทางนะครับ รอน้ำมาแล้วก็จะเจอกับอาคารที่มันถล่มคล้ายซุ้มประตูแบบนี้นะครับ เมื่อเดินเข้ามาเราจะเจอกับ Yura ยืนอยู่ข้างกองไฟนะครับ ให้เราเข้าไปคุยกับเขาได้เลยนะครับ
Ah. You must be the new town. You do well to steer clear of a guild, and it's as fierce, so stay clear of the lake.
เขาก็จะเตือนว่าทะเลสาบแห่งนี้เนี่ยมีมังกรอยู่นะครับ อย่าไปเฉียดเข้าใกล้เชียวนะครับ อันนี้ก็ช่างมันนะครับ อันนี้สำหรับใครที่อ่าเขาเรียกว่าอยากจะฆ่ามังกรแล้วก็กลับมาคุยกับ Yura เพื่อรับคำชม อันนี้ก็แล้วแต่นะครับสำหรับใครที่ไม่ทำอันนั้นก็ข้ามไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆเดินออกมานะครับ จากตรงนี้นะครับนี่ จากจุดที่ Yura อยู่นะครับ ให้เราวิ่งตามทาง ล้อขวาไปนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากเจอมังกรนะ <laughs> ให้ล้อขวาไปเลยนะครับ แล้วก็วิ่งตามทางไปได้เลยนะครับ นี่วิ่งเลาะขวามาเรื่อยๆนะครับ เป้าหมายของเราก็คือใต้สะพานด้านหน้านั้นนะครับ นี่เห็นไหม วิ่งตามทางมาเลย เราจะผ่านอาคารสิ่งก่อสร้างมากมายนะครับ แล้วก็เราจะมาถึงกับบริเวณใต้สะพานตรงนี้ จากแผนที่ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ใต้สะพานนี้วิ่งลอดเข้ามาเลยนะครับ อ่า เมื่อวิ่งลอดเข้ามาแล้วเนี่ย เราจะเจอกับศัตรูนี้ช่างมันนะครับ ก็วิ่งเข้ามาได้เลยนะ เมื่อวิ่งมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย เราจะโดนบังคับสู้นะครับ นี่ ลงจากม้านะครับ แล้วก็จะมีคนมาบุกรุกโลกของเรานะครับ อันนี้เนี่ยอยู่ที่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะจัดการมันเลยไหม หรือว่าเพื่อนๆจะล่อมัน แล้วก็รอเวลาสักพักหนึ่งนะครับสำหรับเจ้าเนริอุสตัวนี้นะครับ อันนี้เนี่ย Yura ก็จะมาช่วยเรานะครับสำหรับใครที่แบบว่าไม่อยากสู้กับมันเนาะอ่ะก็ให้ Yura เข้ามาช่วยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ลุมสกรรมมันได้เลยครับสำหรับเจ้ายูเนริอุสนะฮะอ่ะโอเค เมื่อจัดการเจ้าเนริอุสเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะได้มีดสั้นเรดูเวียมานะครับ อันนี้เนี่ยของดีนะครับ มีดสั้นอันนี้นะฮะ หลังจากจัดการเนริอุสได้แล้วนะครับ ให้เราวิ่งตรงต่อไปได้เลยนะครับ นี่ตรงมาทางนี้ ทางนี้เลยทุกคนวิ่งเข้ามาตามทางได้เลยนะ พอเข้ามาถึงด้านใน เราจะเจอกับ Yura นี่ครับ ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราคุยได้เลยนะ
Ah, we meet again. But fought Nereus and lived. I am Yura, tarnished, held in you stay the path. Just remember, don't let your emotions stay.
เขาก็จะเตือนว่าไอ้พวกนิ้วโลหิตเนี่ยอย่าไปออมมือให้มันนะครับ อ่ะ หลังจากที่เราปราบเนริอุสแล้วก็คุยกับ Yura เรียบร้อยแล้วนะครับให้เรา teleport มาที่ตรงนี้ครับหน้าประตูใหญ่วิทยาลัยนะครับอันนี้อยู่ในแผนที่ลิเออร์เนียนะครับนี่ตรงนี้ เห็นไหมอ่ะเมื่อมาถึงแล้วนะครับเราจะเจอกับผนึกตรงนี้นะครับให้เราวิ่งผ่านผนึกไปเลยนะครับไม่ต้องกดคุยเนาะ อ่าเราจะวิ่งทะลุผนึกมานะครับแล้วก็วิ่งตรงมาเรื่อยๆนะครับเราจะเจอกับป้ายสีแดงๆตรงพื้นแบบนี้ นะครับ นี่ อันนี้เนี่ยเรากดตรวจสอบได้เลยนะครับ เราจะได้รับการอัญเชิญไปเป็นพันธมิตรของ Yura นักล่านิ้วโลหิตนะครับให้ตอบใช่ไป หลังจากนั้นเนี่ยเราจะโดน teleport นะครับโดน warp มาที่อ่าโลกของ นี่ครับ มือสังหารผาอีกานิ้วโลหิตนะครับให้เราจัดการมันให้ได้นะครับ โดยการช่วย Yura นะฮะนี่แน่ อุ๊ยแรงมากแม่ โอเค เมื่อจัดการได้แล้วเนี่ย เราก็จะกลับสู่โลกเดิมนะครับแล้วเราก็จะได้โค้งแห่งรูนกับยาเรียกนิ้วงอด้วยนะครับและก็เราก็จะได้เท่าสงครามนักล่าเหยื่อแห่งหมอกด้วยนะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยให้เราเดินมาตรงนี้ครับจะเจอ Yura นะครับยืนอยู่ให้เราเข้าไปกดคุยกับเขาได้เลย
Leave me. Ah, oh, it's you.
เขาจะขอบคุณ เรานะครับ
How did you think I was? Here's a token of thanks.
แล้วก็จะให้หินแร่ระดับห้ามานะครับ หลังจากที่เพื่อนๆได้หินตีบวกระดับห้ามานะครับให้คุยกับ Yura อีกครั้งหนึ่งนะครับ
Yes, I've been trusted. She is the deadly, but in spite, if she comes for you, there is no shame in. Be on your way. Perhaps we will meet again,
แล้ว ก็คุยอีกหนึ่งครั้งนะครับ
if fate permits.
จนมันขึ้นว่าหากชะตาฟ้าลิขิตนะครับเราคงได้พบกันใหม่เนาะ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆเดินทางมาที่สามแยกถนนอัลตัสนะครับเป้าหมายของเราคือตำแหน่งนี้ครับโบสถ์มาริกาที่สองนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เปิดแผนที่ ก็วิ่งตามผมมาได้เลยนะครับนี่วิ่งออกมา ทางทิศเหนือนะครับวิ่งตามมาเรื่อยๆเลยนะครับทางทิศเหนือเนาะ อ่าพอถึงตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆวิ่งตรงขึ้นไปก่อนนะครับผม แล้วก็ให้เราวิ่งออกเฉียงซ้ายออกมานิดนึง นะครับเราจะเจอกับกองต้นไม้แบบนี้นะครับให้ลงเนินไปได้เลยนะครับแล้วหลังจากนั้นก็วิ่งตรงไปเรื่อยๆนะครับเมื่อมาถึงตรงนี้นะครับนี่เลย เราจะเจอกับโบสถ์มาริกาที่สองอยู่ตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆออกซ้ายนิดนึงนะครับเลาะขอบตรงอินทรีตรงนี้ นะครับค่อยๆไต่ลงไปนะครับเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บลงสูงมากเดี๋ยวเจ็บค่อยๆไต่ลงไปนะฮะ อ่ะเมื่อมาถึงแล้วนะครับเราจะเจอกับ Yura นอนอยู่นะครับให้เราเข้าไปคุยกับเขาได้เลยนะครับ นี่ คุยได้เลย
Eleonora.
But I've learned that I've sliced the finger leaves. Do not stain the immaculacy of your soul.
หลังจากนั้นเนี่ยเราจะได้เขี้ยวยาวมานะครับ หรือว่าดาบนากาคิบะนั่นเองนะครับ และเมื่อรอเวลาไปอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับผม เราจะถูกเอลิโอโนล่านะครับ บุกรุกนะครับ ให้เราจัดการมันให้ได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ โอเค เมื่อจัดการเรียบร้อยแล้ว เราจะได้ง้าวสองปลายเอลิโอโนล่ามานะครับ อันนี้เนี่ยก็เป็นอันเสร็จสิ้น quest ของ Yura นักล่านิ้วโลหิตแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปสถานที่ไปอีกหนึ่งรอบนะครับ ตำแหน่งแรกนะครับ อันนี้เนี่ยเพื่อนๆจะคุยหรือไม่คุยก็ได้นะครับ ก็คือตำแหน่งนี้นะครับ ที่เราเจอ Yura ครั้งแรกนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆวิ่งมาตรงนี้นะครับ เราจะเจอกับอาเนริอุสนิ้วโลหิตที่เราได้มีดสั้นเรดูเวียนะครับ ตรงนี้นะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราจัดการเนริอุสได้แล้วให้เราวิ่งตรงเข้าไปตามทางตรงนี้นะครับ เราจะเจอกับ Yura ยืนอยู่ให้เราคุยกับเขาเนาะอ่า หลังจากนั้นเนี่ยให้เราเดินทางมาที่ตรงนี้ครับ นี่ หน้าประตูใหญ่วิทยาลัยนะครับตำแหน่งของวิทยาลัยคาถาเรยาลูคาเรียตรงนี้นะครับ อ่า เมื่อมาถึงตรงนี้เนี่ย เมื่อเรามาถึงปลายสะพานตรงนี้นะครับ มันจะมีจุดตกเนาะ แล้วมันจะมีป้ายสีแดงๆโผล่ขึ้นมาตรงพื้นนะครับ ให้เรากดคุยได้เลย เราจะไปช่วย Yura สู้กับนิ้วโลหิตอีกหนึ่งคนนะครับ อันนี้ผมจำชื่อไม่ได้แล้ว <laughs> ขออภัยด้วยนะครับ เมื่อสู้เสร็จแล้วนะครับ Yura ก็จะมาปรากฏตัวตรงนี้นะครับ ให้เราคุยกับเขาประมาณ สาม ครั้งนะครับ จนกระทั่งแบบว่าเมื่อชะตาฟ้าลิขิตเราคงได้พบกันใหม่อะไรอย่างเงี้ยจนบทพูดนี้ขึ้นมานะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยให้เราเดินทางมาที่ตำแหน่งนี้ครับ โบสถ์มาริกาที่สองนะครับ อ่า ก็เป็นอันจบสิ้น quest ของ Yura นักล่านิ้วโลหิตนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอบคุณทุกที่ที่ทำชมและแชร์ด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบและคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปภารกิจ Yura นักล่านิ้วโลหิตนะครับผม อ่า โอเคครับ ก็ไปแล้วครับทุกคน bye bye จ้า